ครับนี่ครับช่างโซดาแฟมิลี่มาแล้วครับ เอาครับมื้อนี้ก็มาดำนานะครับ พอดีไถไว้แล้วดำที่แล้วเราเรียกอีกสองมัดนะครับ กากันแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังโลกาอยู่ครับ นี่ครับกาเฮา เดี๋ยวเลี้ย สิเลี้ยให้นี่ครับให้อยู่เฮียนนะครับ ไว้ถ้าอัดตะกานะครับ
ที่ไหนจังหวัด
ฮะ นี่ครับ ตอนนี้ก็โลกอยู่ ผมก็โลกได้มัดหนึ่งแล้ว เพื่อนก็ผมก็ได้เครื่องมัด
มัดตั้งตอนได้
นี่ได้มัดหนึ่ง
มัดตั้งกี่
ตีให้น้ำเลย นี่ครับฝนก็ลิ้นมาป่วยปลายนะครับ เบิ้งเขาเฮา
ไปไป
ก็เบิ้ง
ป่วย
มาเบิ้งเขาหยอดนะครับนี่
ป่วยป่วย
ฝนก็ตกปล่อยปลาย เอานี่เขาหยอดโอ้เกิดห่างครับบ่ค่อยเกิดดีบันได
ตกมากไปไป
จักหญ้าจักเขาบอกบ่ถือเลยครับนี่ เอาผมก็เหลืออีกสองมัด แล้วก็เอาไปดำแล้วก็แล้วนะครับ นี่ ครับกางามงามครับธงอยู่เฮียนตายครับ รู้ยุบยังคือได้ตายนะครับถือน้ำเข้มนะครับน้ำบาดาล เจาะอีกบ่อหนึ่งมันเข้มนะครับ นี่ เราต้องหาวิธีแก้นะครับ เพียงใด เอาท่อลงไปอีกดิ มาเบิ่งครับ เพราะว่าว่านตกกาไปเทียสองก็ตายอีกแล้วครับเรียบร้อยเลย นี่ครับวิถีชีวิตของชาวนานะครับบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินนะครับ
กินก็บ่กิน ไม่เห็นก็บ่ได้กินโอ้เตะมานั่ง
อยากกินก็ซื้อกินเอา
มาเตะเอาตัว มันบ่เตะ
พอแล้ว
มันบ่เตะแล้วมันมาอัน ไทยอันนี้อยู่นี่
เอาครับ ตอนนี้ก็พุ่นดำแล้วมาแล้วเลาะพุ่น
เตะไปแล้วนี่
ใกล้จะเป็นธงแล้วมาหันเตะ
อู้ ตายทั้งขากู
หยุดงานมือหนึ่งนะครับ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์พักผ่อน มื้อก็หยุดอีกมือหนึ่งครับ ไม่ได้พักผ่อนดอก <laughs> นี่ครับ เอาผมก็ ฝากเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณานะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ นี่ตอนนี้ลกเดี๋ยวไปดำ เดี๋ยวทาไปดำครับ ไป พอแล้วพอแล้ว เอาที่ขึ้นไปเอาขากล้อง มาตั้งไว้เลยครับ เดี๋ยวดำให้เบิ้งครับ ไป เอาครับ เดี๋ยวที่ว่าผมลกกาว่าเป็นนะครับ
หาใส่ก็มัว เตะตัวกูเมียดิ ไปขึ้นไว้ผู้อื่นเตะถึงนี่ ยังว่าผู้หญิง
อุ้ย ลมนะครับ เอา
ห้องบ่ อหย่างนั้น เนี่ย สินค้ามาขายให้ กูว่าอุ้ยไปฮอดไสปวดเขาไปนั่งหามันใหญ่คือคนรู้ว่าอยู่น้ำเมียนได้
เอายังมาขายก่อน
สินค้ามาขายกับเป็ด
มึงแบกลงมาหยัง
บักม่วงมืดอยู่นี่
ฮะ
มึงแบกลงมาหยัง
เอา แบกมาโอ้ยแต่เป็ดคือเฮ็ดหน้าดีแต่ว่า
คือด่าว่าบักม่วงบ่เอิดตัว
มันก็รู้ว่าเป็นห่วง
โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งตาเดียวกับลูก
เดี๋ยวเบิ่งสองตาเนี่ย ดำหน้ามันก็อันนั้นตี
เอาครับ ไปดำหน้าครับบัดนี้
เออ
โอ้เดี๋ยวโทรศัพท์เปียกน้ำเลยครับตอนนี้
โอ้โลกโซเชียล
นี่ ครับ ตายแล้ว
ลูกมึง
เดี๋ยวอันเลยอีกนะครับโทรศัพท์ถือน้ำดู
ลูกคอยอยู่เฮียน มื้ออื่นนั่นยาเทียนนั่นเอาไปเส้นเอาเงิน
เบิ่งผุนดอกม่วง
ยืมไปไหม
หมากดกคือยังนี่
เงินอย่างเงิน2,000ที่ยืมไปยืมไปใส่ ยืมไปใส่นี่ของอยู่บ้าน
เอาครับลกกาไปใส่ยัก3มัดเดี๋ยวต่อด้วยคลิป2นะครับ คลิปนี้เบิ่งอันนี้ไปก่อน
เอามาเอามา
นี่การลกกา
ใจกล้ามึง
เดี๋ยวสิเอาไปเองหรอกอันนี้
เอาหนังหิวไป ตามสิเนี่ย ดำ
ดำเลยนี่แหล้ว ให้นี่ก็บ่ได้ไถยากลกออกเมื่อแล้วก็ดำหมด
ลมสิ
บ่ข่อยว่าในใจข่อย จะไปเฮ็ดมันยาก
แข็ง
ดีแล้วเนาะ
ใส่มึงลมตัว
ไปแล้วครับขอบคุณครับ
ไถอยู่บัก